อูนอยากทำทุกอย่างเลยอะทำทุกอย่างเลยอะถ้าเกิดว่าไม่หาอะไรให้อูนทำเพิ่ม อูนจะเปิดแบรนด์ไปเรื่อยๆ หลายๆคนจะใช้ข้อกลัวตายแต่อูนไม่ได้กลัวตาย อูนกลัวตอนอยู่เนี่ยแหละ อูนกลัวตอนอยู่เนี่ยแหละ เพราะว่าตายมันต้องตายอยู่แล้ว แต่อูนกลัวอูนอยู่ไม่ทันทำทุกสิ่งที่อูนอยากทำอะค่ะ คือกลัววิญญาณตัวเองมองเข้ามาที่ศพแล้วบอกว่าทำไมไม่ทำอะบอกแล้วใช่ไหมไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมี
อูนเป็นคนที่ทำธุรกิจมาก่อนแล้วก็ทำมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นอูนแทบจะไม่ได้ไปจับอาชีพอื่นๆเท่าไหร่เลย อูนไม่รู้หรอกว่าถ้าชีวิตอูนไม่มีธุรกิจอยู่ในนั้น มันจะรูปทรงประมาณไหนเลยค่ะ จริงๆนักธุรกิจคนเข้าใจว่ามันคือการที่จะใช้ชีวิตหรูหราสะดวกสบายดูเท่ดูแบบโอ้เก๋จังเลย แต่ว่าจริงๆแล้วนักธุรกิจมันคือตามคำพูดเลยค่ะ ก็คือธุระกิจกิจในการทำธุระ มันก็คือการแก้ปัญหานั่นเอง ทุกๆวันอูนตื่นมาแก้ปัญหา แล้วก็อูนพยายามทำมันให้ดีขึ้นน่ะ อูนเป็นคนไม่มีงานอดิเรกค่ะ คือการที่เราย้ายโหมดมาเป็นแบบยูทูบเบอร์ TikToker อยู่ในสื่อมากขึ้น อูนรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะถ้าเกิดว่าไม่หาอะไรให้อูนทำเพิ่ม อูนจะเปิดแบรนด์ไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็เลยคุยกับพี่แพ็คว่าเอางี้งั้นขอทำสักส่วนหนึ่งในชีวิตเนี่ยที่มันได้ productive มันกินเวลาเราไปเพิ่มเอาให้มันสุด max ไปเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องผลตอบแทนดีไหมอะไรเงี้ย YouTube TikTok ก็ตอบโจทย์เรื่องนั้น เพราะว่าอย่างที่เห็นกันว่าอูนก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไร ยิ่งหลังๆเดินพิพิธภัณฑ์เยอะ นี่ก็รู้สึกว่าหรือว่าจริงๆ YouTube Instagram TikTok อ่ะมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของคนยุคใหม่วะที่ทิ้งผลงานตัวเองเอาไว้ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คิดแบบนั้นค่ะ ก็เลยคิดอะไรได้ก็ทำหมดเลยค่ะ
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่
เฮอร์ไมโอน้องเป็นเพลงที่ถูกคิดขึ้นมาว่าจะทำ intro collection ประมาณนี้ค่ะ อูนก็เลยติดต่อพี่แอม ปรากฏว่าทำไปทำมาก็อินมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆอย่างที่ทำมันเป็นเรา 100% แล้วก็ได้ใส่ทุกเม็ด ได้ขยี้ทุกเม็ดให้เป็นแบบงานของเราจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยออกมาเป็นแบบที่เห็นค่ะ
Accio Confundo Namo Namo Love you.
อูนเคยไม่ชอบตัวเองหลาย ๆ ด้านมาก ๆ นะแบบอูนไม่ชอบตัวเองที่อูนเป็นคน vocal เกินไปแบบอาจจะพูดเยอะในเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งหรือแต่พอมาทำอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่สุดท้ายมันคือพื้นที่แล้วพื้นที่มันต้องถูกใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยเราจะใช้มันไปในด้านไหนอูนว่าทุกคนเกิดมาอยากให้คนรักเราอ่ะเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่จะทำให้คนทุกคนพอใจในตัวเราแล้วจริง ๆ มัน healthy กว่าเยอะมากๆถ้าเกิดว่าเรายังพยายามอยู่อีกอ่ะเราจะฝืนสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติจนเราฝังดินตัวเองไปแล้วก็ตายอ่ะนึกออกว่า อูนต้องทำตัวเองให้พร้อมค่ะ เพราะว่าเวลามันเป็น 24 ชั่วโมงเหมือนกันทุกคนและทุกๆวันอะแต่อูนอะต้องจัดการตัวเองให้ได้ อูนต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมี mindset ที่ต่อให้ร่างกายเหนื่อย ใจอูนต้องไม่เหนื่อย และอูนต้องมี mindset อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าถ้าอูนรู้ตัวว่าร่างกายอูนวันไหนไม่ไหวปุ๊บอะอูนต้องรู้ตัวแล้วอูนต้องยอมรับมันว่าพรุ่งนี้อูนจะไม่ไหวอูนต้องบอกน้องไว้เลยว่าวันนี้ต้องล็อกคิวให้อูนนอน หลายๆคนจะใช้ข้อกลัวตายแต่อูนไม่ได้กลัวตาย อูนกลัวตอนอยู่เนี่ยแหละ เพราะว่าตายมันต้องตายอยู่แล้ว แต่อูนกลัวอูนอยู่ไม่ทันทำทุกสิ่งที่อูนอยากทำอะค่ะ แล้วอูนรู้สึกแบบอูนผ่านช่วงชีวิตที่กลัวมา คืออูนอยู่ในจุดที่คำว่าโอกาสมันเป็นสิ่งที่แบบแค่เนี้ย เพราะฉะนั้นในจุดนี้อูนมองทุกๆวินาทีที่อยู่ในอากาศเป็นโอกาสหมดเลยอะแล้วอูนไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ อูนทำได้เท่าไหนวันนี้อูนทำให้เต็มที่ก่อน อย่างน้อยถ้ามีผิดพลาดอะอูนก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น มันก็ดีกว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราต้องมีความกลัวเว้ย เพราะว่าความกลัวจะทำให้เราไม่ไปทำอะไรบ้าๆแล้วก็ประหลาดๆโดยที่เดือดร้อนตัวเอง แต่ว่าการบริหารจัดการความกลัวที่ดีที่สุดคือประสบการณ์เนาะ ปีแรกๆอะนั่งร้องไห้ทุกคืนเลย ที่ทำ Diamond Grains คือย้อนไป 10 ปีที่แล้วอะร้องไห้แบบเก่งเวอร์ เพราะว่าเรามีแต่ความกลัวเราไม่มีประสบการณ์อะถึงแม้จะดูเป็นคนมองโลกในแง่บวกนะ แต่เป็นคนมองทุกอย่างในแง่ลบสุดเผื่อเอาไว้อะซึ่งอูนเชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองแง่ลบเผื่อไว้เราก็จะเดินแบบระวัง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องอย่าลืมมองด้านที่เป็น potential หรือว่าความสุขแล้วก็ความสามารถในตัวเองอะค่ะ อูนว่ามองโลกตามความเป็นจริง อย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปจนกลัวสุดๆ หรือว่าอย่ามองโลกในแง่ดีจนเกินไปที่จะก้าวขาเข้าไปโดยที่ไม่ระวังอะไรเลย